ทุกคนทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็มาต่อ EP ที่ 2 กันเลยนะคะ เราจะสังเกตเลยนะคะ เข้ามาในตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ก็จะมีทั้งผ้าไหมที่วางให้นำร้านที่ร้านใหญ่นะคะ แล้วก็มีคุณแม่ๆนะคะ มานั่งวางขายอยู่ตรงจุดนี้นะคะ จากผ้าไหมมาที่ต่างๆศูนย์รวมผ้าไหมจากในที่ต่างๆ ของเมืองสุรินทร์เอามารวมไว้ตรงจุดนี้นะคะ หมวกสวยงามนะคะ ทุกคนอยู่ตรงจุดนี้ ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ เป็นศูนย์รวมนะคะ จุดแหล่งรวมผ้าไหมจากหลายๆอำเภอนะคะผ้าไหมร้อยสีพันลายมาให้เราได้เลือกชมกันมากมายนะคะทั้งสีเคมีสีธรรมชาติหลากหลาย นะคะมาให้ชมกัน มาผ้าไหมรวมมาทุกๆอำเภอเลยนะคะ ทุกๆอำเภอมาให้เลือกกันว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาจากในที่ต่างๆนะคะ ให้เราได้เลือกมากมายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกำลังจะทานข้าวบ่ อ๋อนะคะอ่ะอร่อยอร่อยค่ะอร่อยค่ะ นะคะ พอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อครับสวัสดีครับ
ใส่แม่บ่เห็นมาบ่
ได้แต่เช้าแท้วันนี้เนี่ย
มาวันนี้มาแต่เช้าหนูจะได้หนูมาแต่เช้าหนูจะ
มาได้มาแต่เช้าเลย
เข้าบ้านแล้วก็หนูจะคงจะไม่ได้ออกมาอีก
อ๋อ
นะคะ <coughs> ยังไม่ได้กินข้าวมาตักบาตรเลยก็รีบลวงเลย
อ๋อครับสาธุอนุโมทนาบุญด้วยครับ
<laughs> จะ กลับมาทำบุญนะกับเขา
ครับดีแล้วครับ
นะครับผม
อนุโมทนาบุญด้วย
เดี๋ยวเราฟังเพลงใหม่ใน YouTube ด้วยพ่อ
แล้วครับ
เพลงนี้หนูทำเอง
ชื่อเพลงอะไร
ส่งกำลังใจทหารไทย
ส่งกำลังใจทหารไทยอ๋อครับ
เพลงทหาร
ตอนนี้ก็เนาะมันไม่รู้อะไรจะมันประเทศเราทำไมมัน
ใช่ใช่
วุ่นวายไปหมดเนาะ
วุ่นวายเพราะเขาเลยเนาะ
เออ
เขาไม่เคยพอ
เออ
เขามนุษย์ถ้าเกิดความ
เพราะว่าอายุเราก็เริ่มสูงขึ้นก็เลยบอก
ใช่ค่ะ ปล่อย
ปล่อยทำใจแล้วทำใจ
ทำใจแล้ว แล้วแต่จะเป็น <laughs> โอเค
อ่า
อากาศนะคะทุกคนนี่คือตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ บรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์วันนี้อากาศในเมืองสุรินทร์ก็ค่อนข้างปลอดโปร่งนะทุกคนปลอดโปร่งนะคะก็นี่ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า โอเคนะคะ แม่บ่อยู่บ่ละ ผ้าไหมสีธรรมชาติไปเดินชมผ้าไหมกันไปฝั่งนู้นนะคะ อันนี้ก็ผ้าไหมบ้านสวาย กลุ่มผ้าไหมบ้านสวายนะทุกคน สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ แวะมารับมาชมกันได้นะคะทุกคนเนาะมีกางเกงผ้าไหมเสื้อผ้าไหมกระโปรงผ้าไหมนะคะหลากหลายเลยนะคะให้เราได้เลือกมากมายนะคะเนี่ย ไป มาถ่ายงานมาดีค่ะ
มาถ่ายงาน
มาถ่ายงานค่ะทุกคนนี่คือบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมนะคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะไปจบที่ร้านโชกุนผ้าไหมสุรินทร์นะคะ นี่ทุกคน ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์มีทุกๆวันอาทิตย์นะคะทุกคน มีทุกๆวันอาทิตย์ เอ้ยทุกๆวันเสาร์ ขอโทษด้วยทุกคนมีทุกๆวันเสาร์ ที่ นะคะ บรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมโชกุนผ้าไหมสุรินทร์อยู่ตรงจุดนี้นะคะขายผ้าไหมสีเคมีสีธรรมชาตินะคะ
เตบ้านปรับกันนัดในเม
อยู่ตรงจุดนี้นะคะสวยมากสีส้มงามเนาะร้านนั้น
อะไร
แม่เสะทำมา
ธรรมชาติหรือเคมีคะนั่น
ธรรมชาติแท้จะไม่
ธรรมชาติแท้สวยมากเลยนะคะอันนี้ร้านคุณโชกุนผ้าไหมสุรินทร์นะคะ
ใช้ ใช้คุณโชกุนค่ะ
คุณหนุ่มมาหรือยัง
คุณหนุ่มเมืองสุรินทร์ยังไม่มาปกติแกมาวันอาทิตย์บางอันแกก็มาวันเสาร์
เห็นแกไม่ได้เข้ามาเพราะออกไปซื้อของก่อนนะ
เขามัวแต่ลงคลิปอะไรนั่นแหละมั้ง
เขามาแต่ลงก็เห็นกันอยู่เมื่อกี้อ่ะ
จากใช่ไหมแม่เขามาเลยแต่เขาทำคลิปทุกวันนะเขาขยัน
ใช่เขาขยัน คลิปเขาปังเนาะ
จ้า ผมก็ไม่รู้ว่าเขาแต่เขาได้
สีส้มสวยเนาะ
จ้าส้มทองจ้ะพี่
ส้มทองนะคะอันนี้ก็โชกุนผ้าไหมนะคะทุกคนมาเลือกได้นะคะสีเคมีสีธรรมชาตินะคะ
บัตรมือเอาเฮย การ
ลายน้ำขายในราคาส่งนะคะทุกคนเป็นร้านใหญ่นะคะน้องเขาจะมี ให้หลายโทนให้เลือกมากมายเลยอะแม่บ่มาบ่มื้อนี้
แม่ ลูกน้องยังมาทันหายเดทประมาณสักเดี๋ยวก็ได้มาแล้วเธอกระตวม
บ่ ใครเป็นไร
บางคุณเว้ยใน
ฮะหนูใครเป็นไร
แม่ประโอนยมกระตวมบุญเม็ด ทมลังมันนึงมันเนี่ยเองกีนอนนอนบุย
นะคะทุกคน
กีเด
นี่ก็คือนะคะ
คางอันโนละหูละเฮาเต้ทมยมเธอออยกี
นี่ค่ะ
กระตวมตราคาประมาณก็
นี่นะคะทุกคน
กีทาหมด
ผ้าไหมสุรินทร์นะคะ
มาไงเมียนโอ้ยทมเรียบ ตีซีมองเตาอย่างรีสอร์ทอย่างเธออย่างรีสอร์ทกู รวดละเวงกับคือบำไปละเวงเรียกเองเอากิลูกเอากีบัตรลอง
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งนั่งนะคะ
ก็ยมนกก็ เธอกับกีกับ
มือนี้บ่หลายบ่ลามือนี้
เอาแม่เอาลูกเอาลูกเอาเจ้ากีก็
นะคะทุกคนก็นั่งเป็นผ้าขายราคาส่งทุกร้านนะทุกคนมาสนใจก็มาเลือกได้เลยนะคะนอนขายกับพี่ด้วยค่ะพี่น้อง <laughs> นะคะบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ
เธอเหรอ เรียลสเน่ โอ้ตีสเน่
ไปนะคะทุกคน
แต่ก็จะออดพอที่จะเธอต้องแต่ที่สนับสนุนตกแย่แต่จำบานโนเยี่ยมไปเธอการละออดจริง
มีไก่พร้อมขมิ้นพร้อม
บ้านก็มีขายด้วยครับ
โอ้ขมิ้นก็ใช่นี่ครับผ้าไหมครับ แม่เดชแล้วมาม่ามัน
ไม่ซื้อไม่เป็นไรชมกันได้ครับ
<coughs> ชมก่อนได้ ขายเท่งอันนี้เนาะ
ครับผม
นะคะทุกคนพี่นางสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนด้วยจ้าสวัสดีทุกคน
ของกินของใช้มี
โอเคค่ะ อันนี้ซอยผักไหมอยู่ สวัสดีค่ะสวัสดี ค่ะเป็นยังไงเงียบไหม มาแต่เช้าวันนี้
เงียบแต่เช้า
ค่ะเงียบแต่เช้าเลยนะคะเดี๋ยวก็มาแหละสายๆวันนี้ <coughs> ฉันมาแต่เช้าเด้ เดี๋ยวจะเข้าบ้านก่อนไปทานข้าวไปอะไรก่อนยังไม่ได้ทานข้าวเลยบ้านอยู่ในเมือง ค่ะรถจอดอยู่ข้างนอก ค่ะเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะเป็น EP ที่2นะคะทุกคนเดี๋ยวสายๆก็จะมาใหม่นะคะ นี่คือบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ก็ <coughs> มาเลือก ได้ในวันเสาร์นะ นี่ผ้าไหมนะคะหลากหลายมากมายเลย นะคะ วันนี้ก็ สวยๆทั้งนั้นเลยนะทุกคนนะคะ ไม่มีไปซื้อผ้าพันคอ นะคะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทายในได้ค่ะ ผ้าพันคอนะคะทุกคนอยู่ตรงจุดนี้นะคะ วันนี้ พามาเดินชมตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ก็ฝั่งนี้ ขอบคุณนะคะทุกคนทุกท่านนะคะเราพาเดินชมบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมเป็น EP ที่2ในวันที่ 5 กรกฎาคม 2568 นะคะก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในวิดีโอนี้นะคะขอบคุณทุกเลิฟขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจกับทางช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไป สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ